นี่เป็นคลองตะข่ายนะ เฮ้ย เอ้า กัดเฉย ชอบตัวเล็กๆนะครับ เห็นไหมกัดอีกแล้วเมื่อกี้กัดไม่โดนเนาะ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมน้าหนุ่ม fisherman ครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับ ขับรถมาแถวนี้นะครับ ก็เลย ลงมาแวะนะครับ ไม้ที่คุ้นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำมันก็ลดลงเยอะนะครับ น้ำมันแห้งนะครับ ทำให้ไม้มันเดินเข้ามาได้นะครับ
ไม่ได้มานานนะครับน้ำมันแห้งครับตรงนี้
แต่ก่อนนี้ต้องลุยน้ำนะครับไม้นี้ครับ ก็ไปลุ้นและ รอรับชมกันครับว่า จะมีตัวไหมครับผม
ลองตีตรงนี้ดูนะครับ โอ้ ไม้แรกก็ระเบิดไม้เลย คันเดิมนะครับ คันหักนะครับ เละเลยเหยื่อ นั่นแหละเดือนหน้านั่นแหละครับ ค่อยไป หา ค่อยไปซื้อใหม่นะครับ ว่าจะจัดยกเซต ไปเจอใน TikTok มีเซต พันต้นๆนะ เดี๋ยวกิ้งก่า เอ้ยเอามังกรน้อยลงเนาะ ไม่รู้ว่าจะตีออกไหมครับ โอ้ตีออกครับ เหมือนเขาจะเอาตะข่ายลงนั่น เหมือนเขาปักหลักตะข่ายเลย แต่ว่าไม้มันก็ยังสวยอยู่ ไม้ยังไม่ อยากไม้ยังไม่เละ ไม่เป็นคลองตะข่ายนะ เฮ้ย เอ้าไม่เป็นคลองตะข่ายนะ เอ้า กัดเฉย กัดเฉยนะครับ จุ๋มเลย โอ้ เสียว่าคิดถูกนะครับที่ตีไปคลองเล็กๆร่องเล็กๆนะครับ กัดเฉยนะ <laughs> กัดอยู่ตรงนั้นนะ นี่ตรงนี้นี่คลองนี้เลย โอ้ ตกปุ๊บ จุ๋ม ก็เลยวัดเลย ก็เรียบร้อยสิครับกัดอะไรไม่กัดนะครับมากัดมังกรน้อยนะครับ แต่ว่าผมซื้อมา2ตัวมังกรน้อย ตัวหนึ่งมันเกาะอันนี้ขาดไปแล้วเกาะกิ่งไม้ขาดไปแล้ว เหลือตัวเดียว ครีมก็ยังไม่ซื้อใหม่เลย ครีมก็ นี่คันก็หัก ไปเอากลับไปกินดีกว่าวันนี้ไม่ปล่อยกลับนะครับ เพราะว่าอยู่ตู้เย็นก็หมดไปแล้วนะ กลับไปกินนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วครับ คิดถูกนะครับที่ตีไป มันน่าจะเป็นร่องที่เขาลงตะข่ายนะครับ ร่องเล็กๆนะครับตีไป ไม่กี่ไม้นะครับกัดนะครับ กัดแล้วก็วัดเลยนะ ช่องนี้นะ ไปลุ้นกันต่อครับผม กลับไปย่างเกลือกินตัวนี้ ไปลุ้นกันต่อครับผม จริงๆหมายแบบนี้มันต้องเอาตัวที่มี action เสียงดังๆนะครับมาตีนะครับ เพราะว่าน้ำมันน่าจะลึก แต่ว่าตัวแค่นี้ตีตามร่องแบบนี้นี่สวยเลยครับน้ำมันตื้นนะ ปลามัน กัดง่าย ถ้าตัวเล็กๆนะครับ เห็นไหมกัดอีกแล้วเมื่อกี้กัดไม่โดนนะ ถ้าตัวเล็กๆนะครับ เห็นไหมกัดอีกแล้วเมื่อกี้กัดไม่โดนนะ โอ้ยท่านผู้ชมครับ เห็นไหมพูดยังไม่ทันได้ขาดคำ โอ้ยตกใจตกใจไม่ได้ขวัญเอ้ย กัดอยู่ใกล้เกินนะครับ โอ้ นึกว่าจะไม่มีตัวอีก กัดอยู่ใกล้เกินนะครับเมื่อกี้ วัดโอ้ติดปากเลยเก็บปากแล้วครับ เสียดายเลยครับตัวนี้ ผมก็ มันกัดแล้วผมก็ไปวัดเลยโอ้เสียดาย ไม่ได้ส่งสายเสียดายเสียดาย ตัวใหญ่เลยแหละเมื่อกี้นี่ ตึงมือเลย เสียดายเลย เสียดายเสียดายมัวแต่พูดไงเมื่อกี้นี่ ชอบมือเนี่ยกัดตอนมือแบบนี้เลย โอ้ยเสียดาย ไม่มีมุมตีนะครับ ว่าจะลุยไปตี ไม่มีมุมตีนะ ไปเดินเข้าไปตีด้านในนะครับ